สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยวันนี้เสียงแหบมากเลย <laughs> เซ็กซี่มาก วันนี้ เอ่อ โค้ชเนาะโค้ชน้องนางเนาะ ศูนย์ประจำอุดรธานีนะคะ จะมาเปิดตู้ เค โฟร์ ที่ตั้งอยู่หน้าวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีเอ่อเทคโนโลยีอุดรธานีนะคะ โอ้ยเนี่ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเสียงนี่นะคะ อันนี้เป็นวิทยาลัยเกษตรเออ เอาปิดเสียงปิดเสียงมาขโมยเงินเขาเป็นงี้แหละ นะอยู่นี่เป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีนะคะท่านผู้ชม
เราต้อง ลืม มาดูค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะ
เงิน ในตู้ค่ะ
เอ่อมาดูตู้หน้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี
ดูนะคะเงินในตู้มาเก็บเงินค่ะ
ดูนะคะเงินทางนั้นนะคะเนี่ย มีตู้คืออะไรฮะมีเงินมี
มีตู้มีตังค์
มีตู้มีตังกระเป๋าเคลื่อนที่เออประจำการนะเห็นไหมคะท่านผู้ชมโอ้ตาย แม่ไม่ เดี๋ยวสัก เนี่ย มีตู้คือมีตังเนี่ยเหมือนโค้ชพี่ลังพูดเลยอ่ะอ่า โอเคนะคะให้มั่นใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตู้นี้ตู้หาเงินให้เราจริงๆเนี่ยไม่ต้องนั่งเฝ้ายากเนาะไปเป็นแม่ค้าแม่ขายก็ต้องนั่งเฝ้าใช่ไหมฮะ เนี่ยเราไม่ต้องนั่งเฝ้าเลยท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วมาเปิดเอาเงินน่ะเห็นไหมฮะ เห็นไหม เดี๋ยวน้องนางน้องนางครูพี่นาง ครูพี่นางต้องมาอันนี้โค้ชดิฉันนะคะนี่ติ๋ม เค โฟร์ อันนั้นน้องนาง เค โฟร์ นะคะ อันนี้ตั้งอยู่ที่หน้าป้อมยามของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีนะคะท่านผู้ชมคะ
ตู้แดงต้องใช้กระเป๋าสีแดงมาเก็บตังค์นะคะ
อ๋อตู้แดงหมันหมันเฮงเฮงวันนี้ ใช่ไหมฮะวันนี้วันตรุษจีนด้วยนี้
นี่คือความสุขของคนที่มีเจ้าของตู้นะคะ
โอ้เห็นไหมฮะ โอเคเลย
คือมีหน้าที่แค่เปิดตู้
อืม
รับตังค์
ยากไหมเอ่ย
ไม่ได้ยากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะอันนี้มีหน้าที่แค่
ไม่ได้ยากใช่ไหมฮะ
มาเปิดเอาเงินแล้วก็เติมเครดิตลงไปในเงินแค่นั้นเองนะคะ
เนี่ย เห็นไหมคะ ตู้สามารถทำเงินให้เราได้จริงยุคสมัยจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามนะท่านผู้ชม มัน
เงินทั้งนั้นค่ะ
เพราะเพราะคนเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์ทุกคนใช่ไหมคือคือในการชำระหนี้เนี่ยเขาไม่ได้ชำระหนี้ทุกคนนะหรือจะเติมเงินอ่ะใช้โทรศัพท์ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะส่วนมากก็จะมาเติมที่ตู้เห็นไหมตู้แดงเราเนี่ยหาเงินจริงๆน่ารักจริงๆเคที่ปันสุขเราเนาะ
มีค่ะมีคำว่าอะไรนี่รวยไหมเนี่ยอ๋อตู้นี้
นะ รวยรวยรวยไหม
อ่าไม่มีอีกตู้นึงอยู่ที่วัดค่ะรวย
เออสนใจธุรกิจติดต่อเปรมหฤทัยคุณางนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ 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 สอง เก้า เห็นไหมฮะ จ่ายครบจบที่เดียวนะทั้งอะไรฮะทั้งอะไรมาฮะน้องนาง
เติมได้ทุกค่ายจ่ายได้ทุกบิลตอนนี้มีโปรค่ะ
เติมเออเติมค่าจ้ะ
เติมเท่าไหร่คูณสองตอนนี้นะถ้าใครอยากได้ซิมฟรีนะคะตอนนี้นะคะเติมเพียงห้าสิบบาทรับไปเลยค่ะสองร้อยบาทถ้าสนใจมารับซิมฟรีได้นะคะแล้วเติมค่ะ
อ่า อ๋อเหลือคะเหลือคะ โอเคค่ะ
เติมเลย
อ่า
เติมห้าสิบบาทนะคะเราจัดไปเลยค่ะ
ได้ร้อยบาทใช่ไหมเติม
ได้สองร้อยเลยค่ะให้สองร้อยเลยค่ะ
อะไรฮะโอ้ยปั้มมากปั้มมาก
ใช่ เติม
ครูพี่นางแล้วปั้มมากเลยใจปั้มมากเลย
อ่าเติมห้าสิบบาทรับไปเลยค่ะสองร้อยบาท
ตอนนี้ตอนนี้รวยแล้วอ่ะท่านผู้ชมจะให้ยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะ
เราต้องแบ่งปันค่ะธุรกิจของเราแบ่งปันนะคะ
เออ สมชื่อเคที่ปันสุขนะผู้ชมนะตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวน้องนางครูพี่นางเราเนี่ยก็จะไปนับเงิน โอเคนะคะอยู่นี่คือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยประชาสัมพันธ์วิไลเราไปด้วยเนาะใครอยากมาเรียนก็มาเนี่ย
ค่ะ
ทำธุรกิจนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยเสียงเซ็กซี่มาก โอเคนะคะ
ทำอะไรเสียงแหบเสียงแหบ